Gentlemen, my name is วรภาคงสุข I am narrator รับบทเป็นคนพากย์ค่ะ
My name is บุญยริศ ด้อมสูงเนิน I am Jack รับบทเป็นแจ็คครับ
My name is กิติพงษ์ระวังงาน I am รามสิงห์
My name is ฉลองชัยใจโทน I am Magic Bean รับบทเป็นต้นถั่วครับ
My name is ณัฐกิจสัก
อย่าลืมแปลด้วยลูก
I am a cow.
แปลด้วยลูก มันมันคืออย่าง
สงวนนาม I am a cow. My name is เด็กเอกจักรีโคตรพันธ์ I am a cow.
ข้าวมันคืออีหยังล่ะลูก
My name is ศศินิภาสีเขียว I am a Mary รับบทเป็นแม่ค่ะ
อ่าแปลด้วยลูกแปลด้วย เดี๋ยวคุณยายงง
พัชราภารอดคง I am Jane รับบทเป็นน้องสาวของแจ็คค่ะ
My name is พัทรมนวงศรีดำ I am a cupboard รับบทเป็นตู้
My name is ฮาเดกาสิงคำ I am a golden half รับบทเป็นพินวิเศษค่ะ
My name is ปริชาติปาเดช I am a hen รับบทเป็นแม่ไก่ค่ะ
My name is เดชะตุลไม่ตุลไอเรืองก้า I am a big giant รับบทเป็นยักษ์ตัวใหญ่
We come from ประถม five. Today we show Jack and the Beanstalk แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ Let's see. Once upon a time, there are mom, son, and daughter live in the small house. They have four cows in their family. มีสามแม่ลูกกับวัวสี่ตัวอาศัยอยู่ในบ้านหลังน้อยๆ
แปลเป็นภาษาลาวนะคะ คุณยายก็จะถือใจเนาะเคยฟังหูเรื่องแน่ว่าสั่น
My name is Mary.
My name is Jane.
I live with my daughter and son. His name is Jack. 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 Jack, come here, please.
Good morning, Mom.
Good morning, Jack. Jack, we have no money to buy any food. You take our cow to the market to sell. แจ็คเฮาบ่มีเงินละเด้ แจ็คต้องเอางัวไปขายเด้
No, no, no.
You, we have no money. We have no money, please.
โอเค Mom ก็ได้ก็ได้
มีฝรั่งมาหนึ่งคนนะคุณอุเห็นแวบๆ แปลให้คุณยายนั่งข้างๆ ฟังหน่อยนะคะ
When Jack listened to his mother, he take his cow from the farm and go to the market.
พาไปเชื่อ I am Rama Singh. I come from India. I come here to send a cow with magic bean. วันนี้ข่อยเอาถั่ววิเศษมาแลกกับงัวแถวนี้มีบ่น้อมีบ่น้อ
เอาไปเสือดบ่
ไอ้ไอ้ที่ว่าขาวๆนะมันเป็นคืองัวเด้อค่ะงัวค่ะงัว มีเขางอกๆนะงัวค่ะ
How do you do?
How do you do? What your name?
I am Jack. What's your name?
I am Rama Singh.
Where did you come from?
I come from India. I come here to send a cow with magic bean.
Ha ha! I come here to sell my cow one hundred dollar.
My bean is a magic bean. Do you send your cow with magic bean?
Okay, here you are.
โอ้ no บ่แม่นบ่แม่นหันหันหันโอ้บ่แม่นบ่แม่นเอออันนี้แม่นตัวนี้ Here is a magic bean. Here you are.
ทั่วกู
กำไรกำไรกำไรงามจริงๆ งามจริงๆ เร็วๆ At Mary House ที่บ้านของแมรี่
ไม่
My mother told Jack to take the cow to the market to sell. Now I am waiting for him. พี่แจ็คไปไหนน้ายังไม่กลับมาบ้านเลย
Hi, Jane.
เย่เย่เย่ Hi Jack. Mom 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 Jack come back now. อีแม่อีแม่
Hi Jack, where money? Where where เงินอยู่ไสแจ็คเงินอยู่ไส
I send our cow with a magic bean. Here you are.
Oh my God, a big cow chain with a little bean. Oh my God, oh no. เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่
Mom mom.
In this story, I am a magic bean. I'm going up to the sky.
Oh my gosh! It's in the wonderful bean. ตอนนี้ตอนนี้ยังนอกคืองามแท้ลองปีนดูก่อนนะ
At the giant castle ที่ปราสาทของยักษ์
I am a cupboard.
กะกะกะตากกะกะกะตากกะกะกะตาก I am a hen กะกะกะตาก
I am a golden half.
I am a big giant. This is, this is my beautiful castle.
ทั้งชุดทั้งเสียงเลยนะคะ
เล่
แท้คึกคักแท้ตาเอ้ย
ทำไมเรา
นิ่ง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 เด้งเด้งเด้งป้าเด้งป้าป้าเด้งป้าเด้งป้าเด้งป้าป้าป้า
ซ้อมมาทั้งคืน คุณพ่อถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ฟ้องด้วยภาพ ค่อยๆก็ได้ลูก มันสิเจ็บกระดูกได้ล่ะ
คนหยังมันจะมาตัวใหญ่แท้รับรองไว้ขโมยใครไว้ขโมยพี่น้องข่าวกับใครก็น่า
ยักษ์ลุกได้ไหมเนี่ย
My hand, my golden hat.
ชาบเย่เย่เรารวยแล้วเย่เย่
ลมครั้งที่สอง
Daddy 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 daddy
น้องแพนน้องแพ ยังมีชีวิตหรือตายดูกันเอาเองนะคะ ยักษ์เรา
The end. Giant was dead. Jack, Mary and Jane are happy. การแสดงของพวกเราจบแล้วค่ะ Thank you very much. Bye bye.
เออ thank you หลายเด้อนะคะ อย่าลืมแปลให้